กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะกลับมาพบกันแล้วนะครับกับอีโกคาสกิคนเดิมคนนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเรามาอยู่กับ ID นะฮะชาวต่างชาตินะครับผมเซิร์ฟ10นะฮะเป็นเซิร์ฟเดียวกันนะครับรวมกับพี่ทูเลยทีเดียว ที่มาวันนี้นะครับเราจะมารีวิว ID ของเขานะครับเพื่อที่จะขายนั่นเองนะครับผมเขาจะวางมือเรียบร้อยนะฮะ จะติดอีเมลนะครับแต่ว่าเราจะยกทางอีเมลให้คุณเลยนั่นเองนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงราคากันนะฮะเราก็จะพาไปดูในส่วนต่างๆนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะพิจารณาในการขายนั่นเองนะครับผมโอเคไปดูกันเลย เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะในส่วนแรกเลยนะครับนั่นก็คือห้องวิจัยนะครับมีพลังโบนัสทั้งหมดนะฮะอยู่ที่78ล้านนะครับรวมไปถึงคอราชาเลเวล10โอ้โห นะฮะแล้วก็รวมถึงเจนอสครับเลเวล10ดันไปครับ เกเรลนะฮะเลเวล8นะครับแล้วก็มาดูในส่วนวิจัยก็จะมีปู่บอมนะครับอยู่ที่เลเวล1เลเวล3นะครับไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่นะฮะก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าในส่วนตอนนี้นะฮะก็เป็นเน้นของคอเกริวกันชุบเป็นส่วนใหญ่นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ figure นะครับแล้วก็ชุด figure ก็จะมีชุด figure นะครับของกิจกรรมนะฮะเป็นฟูบุกินะครับลายไทยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนแรกครับก็จะมีนะฮะชุดของอาชูร่าคาบุโตะนะครับผมชุดกาโร่นะฮะแล้วก็รวมไปถึงชุด Beast King และก็ที่เด็ดสุด2อันนะฮะชุดฟูบุกินะครับชุดว่ายน้ำแล้วก็ชุดอะตอมิกนะฮะเป็นชุดสงกรานต์นั่นเองนะฮะชุดว่ายน้ำนะครับผมโอ้โหผมบอกเลยแค่ชุดอะตอมิกนะครับกับชุดด้วงนะครับแค่นี้ก็ปาไปประมาณ 3 4 5 พันแล้วนะฮะโอ้โหแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากแล้วนะครับในการซื้อโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของสมุดภาพนะครับก็จะมีตัวละครทั้งหมด103ตัวนะฮะเต็มทั้งหมด114ตัวนะครับตัว meta ต่างๆนะครับก็มีนะครับมีในส่วนของเกริวการชุบนะครับแล้วก็ตัวละครอย่างด้วงนะฮะแล้วก็มีตัวเร่ง speed นะครับนั่นก็คือตัวละครโซนิกเกลวินนะครับที่เอาไว้ stun 3สยามเมืองยิมนั่นเองเดี๋ยวต่อไปนะครับเรามาดูในไซตามะนะครับผมไซตามะนะครับก็มีชุดนะฮะในส่วนของไซตามะก่อนที่จะกลายเป็นวีรบุรุษหมัดเดียวจอดนะครับโอ้โหนี่ฮะก็เป็นชุด
趣味でヒーローをやっているものだ。お茶もらえる？
ในส่วนของมนุษย์เงินเดือนนะฮะมนุษย์ออฟฟิศนั่นเองครับก็ถือว่าเติมหนักค่อนข้างเยอะเหมือนกันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ story ครับ story ต่างๆนะครับก็อัพนะครับมาค่อนข้างเยอะนะฮะนี่อัพด้านบนนะครับแล้วก็เต็มทุกช่องนะครับในส่วน การเปิดนะครับอัพเอฟเฟกต์ต่างๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อไปกันดีกว่านะครับก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋านะครับกระเป๋าก็จะมีของค่อนข้างเยอะมากๆนะครับให้ท่านผู้ชมได้ไปเปิดนะฮะหรือว่าใครที่จะครอบครอง ID นี้นั่นเองนะครับของใช้นะฮะก็โหมีเยอะมากเอาไปเปิดกันได้นะครับเพื่ออัพนะฮะ ตัวละครของเรานะครับหรือว่า ID นี้นะครับให้พลังสูงยิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะครับโอ้โหเอาไว้อัพหนักๆแน่นๆกันเลยทีเดียวนะครับชิ้นส่วนต่างๆก็มีนะครับผมแผ่นต่างๆนะครับเอาไปใช้ได้ในส่วนรูนะครับก็ยังเอาไปอัพได้นะครับแล้วก็ไอเทมปลุกตื่นนะครับมีเกริวกันชุบมีบาคุซันนะฮะแล้วก็หินปีศาจอีก1อันนั่นเองนะครับผมโอเคครับต่อไปเราจะไปดูในส่วนของรูนนะครับรูนเกราะอมตะนะฮะเลเวล3นะครับผมรูนคมแฝกนะฮะเลเวล2รูนบิดเบี้ยวครับเลเวล2ครับแล้วก็รูนหัวใจอนันต์อีกเลเวล1นั่นเองนะครับผมต่อไปนะฮะก็จะเป็นตัวละครนะครับที่โหดนะครับของทีมนี้นะครับค่าพลังรวมอยู่ที่42 ล้านกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกนะครับนั่นก็คืออาชูราคาปุโตะนะครับ10 ล้านโอ้โหค่าพลัง10 ล้านนะครับเลือดอยู่ที่12 ล้านไปเลยโอ้โห12 ล้านนะครับ5ดาวม่วงท่านผู้ชม5ดาวม่วงนะครับกว่าที่จะปั้นนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะอัพมาถึงขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการ์ดนะครับว่าเป็นยังไงการ์ดไอเทมเฉพาะนะฮะอยู่ที่3ดาวแค่อาวุธเดียวนะครับก็ปาไป 3,000 กว่าบาทแล้วนะฮะและก็ตรานะครับในส่วนตราเฉพาะนะครับ6ดาวอุปกรณ์นะครับโอ้โหเซตอัศวิน2อันนะครับเน้นๆอัศวิน2อันเน้นๆครับท่านผู้ชม ของแดงนะครับผมอัพ6ดาวทั้ง4ชิ้นเลยทีเดียวนะครับโอ้โห แรงจัดๆนะครับในส่วนของการ์ด buff ก็6ดาว6ดาว6ดาวนะครับและนอกจากนี้นะฮะยังมีทนทานเมื่อโล่คุ้มกันลดลงนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นค่า HP นะฮะโอ้โหถ้าเล่นในคอปู่บอมนะครับผมบอกได้เลยว่าเลือดเด้งไม่หยุดแน่นอนโอเคครับสำหรับตัวต่อไปนะฮะแต่ก่อนหน้านั้นครับเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนอื่นๆบ้างทักษะนะครับก็แผ่นทักษะนะครับใส่ครบทุกอันนะครับโอ้โห คุ้มค่าจริงๆครับสำหรับ ID นี้เดี๋ยวเราไปดูในเกริวกันชุบต่อกันเลยดีกว่านะครับสำหรับการนะครับก็เป็นเกริวกันซุป2ดาวนะฮะแล้วก็ตราเฉพาะนะครับ5ดาวอุปกรณ์นะครับใส่ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเต็มสักเท่าไหร่ฮะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับการ์ด buff นะฮะก็จะเป็น3ดาว3ดาว3ดาวนะครับในส่วนของเกริวครับก็ประมาณนี้นะฮะค่าพลังอยู่ที่5,800,000ในส่วนต่อไปนะครับเราจะไปดูนะฮะเกลวินนั่นเอง5ดาว5ดาวม่วงค่าพลังอยู่ที่7,300,000พลังโจมตีนะฮะอยู่ที่1,100,000นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะฮะในส่วนของการ์ดก็จะมีอาวุธเฉพาะ3ดาวนะครับโอ้โหสไลด์ stun ทีนี้ติด3ตัวแล้วโอ้โหตราเฉพาะ6ดาวครับท่านผู้ชม6ดาวโอ้โห จัดหนักจัดเต็มจริงๆครับสำหรับ ID นี้อาวุธนะฮะก็จะเป็นในส่วนของไซบอร์กนะครับผม5ดาวนะฮะ5ดาวนะครับ5ดาวแล้วก็3ดาวนะครับในส่วนของการ์ด buff นะฮะก็5ดาวทุกชิ้นหือเกือบจะเต็มแล้วนะฮะท่านผู้ชมแบบว่าเอาโห damage แรงจัดจ้านในย่านนี้กันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของ item ต่างๆนะฮะทักษะต่างๆนะครับก็ใส่แผ่นทักษะครบทุกอันนะครับโหยิ่งชิ้นอันสุดท้ายนะครับหน้าสุดท้ายนะครับก็จะเป็นชิ้นละ15ดาว15ดาว15ดาวแค่3อันนี้นะครับก็ปาไป40กว่าดาวแล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปดูยุงแดง5ดาวม่วงครับท่านผู้ชมโอ้โหแม่เจ้ายุงแดง5ดาวม่วงเดี๋ยวไปลุยกันต่อนะฮะก็จะเป็นอาวุธ3ดาวนะครับแล้วก็6ดาวนะครับสำหรับตาเฉพาะอาวุธนะครับก็5ดาวทุกชิ้นนะครับท่านผู้ชมในส่วนการ์ด buff ก็5ดาวทุกชิ้นแม่เจ้าโอ้โหแรงจัดๆนะครับค่าพลังโจมตีอยู่ที่1ล้านนั่นเองนะครับผมต่อไปนะฮะเราจะมาดูโซนิกนะครับความเร็ว 1,237 ความเร็วแบบเร็วจัดๆนะครับก็ใส่ชุดแฝดไปเลยนะ6 6 6 6นะครับโอ้โหขาดอีกแค่ชิ้นเดียวนะครับของทองความเร็วก็จะพุ่งผ่านโอ้โหความเร็วนี่แบบเหนือชั้นกันเลยทีเดียวในส่วนการ buff นะฮะก็3ดาว3ดาว3ดาวนะครับอุปกรณ์นะครับก็6ดาวความเร็วทุกชิ้นนะครับและในส่วนของอาวุธนะครับก็จะเป็นอาวุธเฉพาะ3ดาวนะครับแล้วก็ตรานะฮะเฉพาะนะครับอีก6ดาวนั่นเองนะฮะโอ้โห หนักแน่นนะฮะต่อไปนะครับเราจะมาดูนะครับในส่วนของตัวละคร5ดาวม่วงตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือตัวละครอย่างฟุบูกิเฮ้ยไม่ใช่ทัตสึมากินะครับก็เป็นชุดอื่นๆนะครับผมก็ค่อนข้างดีนะครับและก็ยังมีนะฮะ costume นะครับของทัตสึมากินั่นเองนะครับเป็น costume ที่ผมบอกได้เลยใครครอบครองไปนะฮะนี่คุ้มค่าจริงๆนะครับผม costume สาวน้อยบาร์บี้นะฮะอีกโอ้โหไม่รู้กี่พันนะครับผมในส่วนของเจนอนนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดนะครับของตัวละครนี้นั่นเองนะครับค่าพลังรวมอยู่ที่42ล้านนั่นเองนะครับและหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะฮะ สำหรับ ID นี้นะฮะเป็นทางเน้นไปฝั่งปีศาจนะครับเดี๋ยวเราจะไปสู้ฝั่งปีศาจในทางไต่เขากันให้ดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ นี่นะครับก็เป็นเซตปัจจุบันนะครับของ ทีมนี้นั่นเองนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปลุยนะครับตอนนี้เราอยู่อันดับที่17นะฮะและเราก็จะไปสู้กับอันดับที่13นะครับดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอีกฝ่ายค่อนข้างได้เปรียบนะฮะที่มีตัวละครนะครับอย่างเกริวกันชุบนะฮะนะครับผมแล้วก็ตัวละครอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือโบรอนนั่นเองโอเคครับฝั่งเราได้เปิดก่อนนะครับสำหรับโซนิกฝั่ง4เงา ultimate skill ซัดเข้าไปก่อนหนึ่งที่ใส่ตัวละครอย่างโบรอสปากซัดเข้าไป10ล้าน damage ยุงแดงแล้วโจมตีซ้ำเข้าไป1รอบครับเข้าไปอีก4ล้านเกวินเตะเข้าไปอีก4ล้าน2แสนติดไม่ย่อท้อเรียบร้อยครับโซนิกฝั่งสี่เงาสวนกลับคืนมา5ล้าน1แสน แต่ว่าเกลวินยังไม่ตายเกลวินเตะสวนกลับคืนไปครับอาชูราคาบุโตะจังหวะนี้ครับ ultimate skill ยัดหน้าเข้าไป1ที7,400,000ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอีกหนึ่งครั้งครับแล้วเกวินจังหวะนี้ครับของฝั่งเราเตรียมตัวสไลด์ stun ซัดเข้าไปหนึ่งที damage อยู่ที่เท่าไหร่3,300,000นะครับเพราะว่าติดไม่ย่อท้อกันไปหมดแล้วนะครับลึงรีบ damage ออกมาได้ไม่ค่อยเยอะนะครับผม อาชูราคาโตสวนกลับขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งเข้ามา5ล้านยังไงต่อฮะเกวินแต่สวนกลับขึ้นไปแล้วอาชูรากับโตของฝั่งเราสวนกลับคืนไปครับไปหนึ่งที่ยังไงต่อครับระเบิดปืนใหญ่ถล่มจักรวาลซัดเข้ามาหนึ่งครั้งแต่ว่าติดโล่ไม่ยอท้อพิเศษนะครับตามด้วยอาชูราคาโตครับ ultimate skill สวนกลับคืนไปของฝั่งเรานะฮะด้วยเลิศ ulti ตามด้วยเกเร็วกันชุบกับแรงโน้มถ่วงมิโลซัดเข้าไป2,900,000นะฮะยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งที่คราวนี้ครับ ultimate skill จากอาชูราซัดสวนกลับคืนมาเข้ามา10ล้าน damage ตามด้วยเกเร็วการชุบของอีกฝ่ายครับแรงโน้มถ่วงพิโรธสวนกลับคืนมาอีกหนึ่งครั้ง1,600,000ยังไงต่อฮะยุงแดงจังหวะนี้ครับเตรียมตัว ultimate skill ป่าเข้าไปใส่ตัวละครอย่างดวงของเขาซัดเข้าไป14ล้านแรงจัดๆโอ้โหอาชูราคำตอน ultimate skill สวนกลับคืนมาอีกหนึ่งที5,600,000ยังไงต่อครับจังหวะนี้โจมตีธรรมดาเข้าไปหนึ่งครั้งจากเกียโรเกโลเกวินเตะซ้ำกลับขึ้นไปยุงแดงไล่โจมตีอีกหนึ่งครั้งหายจากการติด stun นะครับสำหรับตัวละครอย่างยุงและก็โกเกสึโซนิคครับก็ฝั่งเราครับเต็มตัว ultimate skill ฝั่งซิงเอายาดเข้าไปใส่โบลอสหนึ่งทีเรียบร้อยครับลงไปนอนแดงเรียบร้อยเกวินเตะสวนกลับขึ้นไปหนึ่งครั้งแล้วโซนิคหายจากการติด stun เกวินเตะสวนกลับขึ้นไปอาชูราครับตัว ultimate skill ซัดเข้าไปใส่บาคูซันซันที่ไหนฮะโกเคสึโอ้โหงงไปหมดแล้วพูดเร็วเกินไปจังหวะนี้ครับเกวินเตะซ้ำขับขึ้นไปอีกหนึ่งทีเกวินครับเตรียมตัวสไลด์ stun ซัดเข้าไปหนึ่งครั้งและจังหวะนี้ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปหนึ่งที่ยังไงต่อครับ เกวินเตะซ้ำแล้วก็จังหวะนี้ ultimate skill สวนกลับขึ้นมาปัง51ล้านเกวินเตะซ้ำกลับขึ้นไปหนึ่งครั้งแล้วยุงไม่ใช่ฮะตัวละครด้วงซัดเข้าไป9ล้านสะท้อน damage กลับขึ้นมา ultimate skill ด้วงซัดเข้าไปหนึ่งทีนะฮะใส่ตัวละครโกเกสึโซนิกครับเตรียมตัวฝังสีเงา ultimate skill เข้าไปจังหวะนี้ยัดเข้าไปใส่โซนิกครับฝังสีเงาเข้าไปติดโลมายาถอนะฮะแล้วโซนิกฝั่งเรา ultimate skill สวนกลับคืนมา5ฝั่งเขาสวนกลับคืนมา6 damage ยังไงต่อฮะเกวินเตะสวนกลับขึ้นไปอาชูราครับโตครับจังหวะนี้ต่อยหน้าโกเกตสื่อเข้าไป1ที10ล้านโอ้โห damage แรงจัดๆเกวินเตะซ้ำกลับขึ้นไปเกวินสไลด์ stun จังหวะนี้เข้าไป10ล้านและก็เกวินเตะซ้ำอีกหนึ่งรอบอาชูราครับโตครับ ultimate skill สวนกลับคืนมายัดเข้ามา10ล้าน damage หิวเลือดกลับคืนมาเกวินเตะซ้ำอีกหนึ่งครั้งแล้วอาชูราครับโตจังหวะนี้สวนกลับคืนไป9,900,000โหติดไม่ยอดทอพิเศษไปเรียบร้อยแล้วอาชูราซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งรอบหนึ่งที หนักๆแน่นๆอาชูราคาโตครับเตรียมตัวสวนกลับคืนมาจากคุณริสนะฮะซัดเข้ามา10ล้าน damage แล้วก็อาชูราคาโต ultimate skill สวนกลับคืนไปหนึ่งที2 damage จังหวะนี้ครับอาชูราคาโต ultimate skill ซัดกลับคืนไปอีกหนึ่งรอบเข้าไป3 damage คราวนี้ฮะไล่กันต่อยไปต่อยมาอาชูราคาโต ultimate skill สวนกลับคืนมาอีกหนึ่งครั้งก็มา10ล้าน damage แต่ว่ายังไม่ติดไม่ยอดทอพิเศษอาชูราคาโตสวนกลับคืนไป10ล้าน damage โอ้โห ต่างคนต่าง10 ล้านครับหนักๆแน่นๆ ultimate skill จากดวงซัดเข้าไป1ที10 ล้าน damage ติดไม่ย่อท้อเรียบร้อยสะท้อน damage สวนกลับคืนมาและอาชูล่าคาบุโตะยัดเข้ามาจังหวะนี้ติดไม่ย่อท้อพิเศษไปเรียบร้อย5ฝั่งเล่าแต่ฝั่งนู้นครับติดไม่ย่อท้อพิเศษไปถึง2รอบเรียบร้อยแล้วยังไงต่อครับอาชูล่าคาบุโตะฝั่งเราได้เปิดก่อนครับค่อนข้างได้เปรียบมากๆแล้วก็ข้ามไปเลยยังไงเราก็ชนะนั่นเองนี่นะฮะก็เป็นทั้งหมดนะครับของฝั่งปีศาจนะฮะและอาชูราคาบุโตะค่าเลือด12 ล้านถือว่าโหดมากๆนะครับค่อนข้างคุ้มค่ามากสำหรับ ID นี้และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีนะฮะตัวละครนะฮะไม่ใช่ตัวละครครับตั๋วนะครับตั๋วดำนะครับอีก75ใบสำหรับใครที่เล็งกาโร่ไว้นะครับยังสามารถเก็บทันนั่นเองนะครับผมและตัวละครอื่นๆในอนาคตนะฮะที่เป็นฝั่งปีศาจนะฮะแล้วก็ฝั่งฮีโร่ก็สามารถเก็บได้จาก ID นี้นะฮะแล้วก็เติมซ้ำเข้าไปได้นะฮะถ้าเกิดใครอยากจะเอา ID นี้ไปลุยต่อนั่นเองครับสำหรับ ID นี้นะฮะจะอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับผมถือว่าค่อนข้างคุ้มค่ามากจริงสามารถต่อราคากันได้คุยกันได้นะครับให้กับผมนั่นเองโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะอีโกะคาสกิคนเดิมคนนี้นะครับก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ